เอาให้ลมแฮงคัก ฝนกำลังมาพุ่นน่ะ โอ้ ฝนกำลังมาพี่น้องเอ้ย พ่อค้าแม่ค้าเตรียมตัวแล้วผม พยายามคุ้มไว้
เอา เอา อ๋อ คือรถกระบะก็คือรถไปจอดที่บ้าน
พี่ มานี่มา
นะ ลมพี่น้อง โอ้ย ถึงมืดตึบเลย ตกใส่หน้าจอโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วบัดนี้ เอาเร็วๆ เร็วๆ ร้านแกงเร็วๆ เซ็งเลยฝนไม่ตกเนาะ
ไปยิ้ม ย้ายฟันหัว ยิ้ม
เซ็งเลยฝนไม่ตก ทำท่าจะตกแต่ไม่ตก กินอะไร เอาเยอะๆ เอาเยอะๆ เดี๋ยวไม่อิ่ม ไหนมีฟันไหม <laughs> เอาเยอะๆ เดี๋ยวไม่อิ่ม
กลับบ้าน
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 กลับทำไมอ่ะ
พูดดีๆ เพราะๆ ดิ
ทำไมกลับบ้าน กลับบ้านทำไม เอ้ย <laughs> มาขึ้นรถเร็ว
เจอหน้ากูก็มี เจอหน้า
เออ ไหนดูสเตอร์หน้าได้มีไหม ดูดิ ดูสเตอร์หน้ามีไหม สเตอร์หน้าไม่มี โอ้ย
ไปหลายซี่แล้ว
<laughs> ไป ปูกับหลานนั่น มาอีกแล้ว ก๊อกสอง นึกว่าจบแล้ว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาอีกแล้ว กำลังขึ้นหลังคา มาอีกแล้ว